นนะครับ ฝั่งทางของ ทางยายห้องนะครับ ฝั่งทางพุ่นนี่จะเป็น สะดุ้งเกิดมาสะดุ้งคันกระเดียงนะครับผม
เอาโอ้โอ้โอ้แต่แต่
ทางพุ่นกับพ่อตาร่องนะครับพาหลานมาเล่นน้ำนะครับเทิงเพิ่นก็มาเบิ่งกัน สวัสดีครับ พบกับผมเป็กอีสาน อ้อยต้อยนะครับ มาเบิ่งนะครับบรรยากาศการหายกสะดุ้งคือเก่าครับ อยู่นี่มีอยู่สองท่านนะครับ ยกปลาซิวแก้วกันคือเก่าครับผม แบบยืนนะครับ ยืนยกนะครับ ฝั่งทางพูนนะครับ ฝั่งทางของ ทางยายห้องนะครับ ฝั่งทางพูนนี่จะเป็น สะดุ้งเกิดมาสะดุ้งคันกระเดียงนะครับผม ครับเบิ่งฝั่งนี้นะครับเพิ่นสิยืนกันเอานะครับ นี่ครับถืกบาทละบ่หลายนะครับ บาทละ สี่ห้าโต ยกไปเรื่อยๆเลยนะครับผมพุ่นเหลียวเห็นสะดุ้งอยู่ทางพุ่น สองอันนะครับ สะดุ้งสองคันนะครับผม แต่ว่าบ่มีผู้ยก เพราะว่ามันบ่มีปลาสร้อยนะครับ ผู้เพิ่นไปหว่านแหนะครับเพิ่นก็ว่าบ่ค่อยมีเนาะ ปลาปีนี้มันบ่ค่อยมีอีหลีครับ น้ำนิ่งนะครับ น้ำบ่ค่อยไหล เพราะว่าทางเขื่อนก็บ่ได้ระบายน้ำนะครับ ทางเขื่อนบ่ได้ระบายน้ำแล้วก็ พู้นล่ะครับผม แปรสิเบิดฤ ฤดูหนาวพู้นล่ะครับ น้ำจั่งค่อยสิ บกอยู่ในโกนนะครับ น้ำพอง เพราะว่าน้ำปีนี้หลายแท้ครับ
นะ นี่สร้างเพราะมันคือขั้น เอาได้จากมกก็พอตัวสิทำ ข้านง่ายข้านอันนี้แหมจากมกแล้วเปียกมาเนี่ย
ไอ้บ่ายสองครึ่งครับ ปานนี้ก็สิบ่สามแล้วบ่
นี่เออใบสามก็ขึ้นดอกย้ายหอมหมดเอา
ปะ พอได้เก็บนะครับ สี่ห้าตัวนะครับ ยกสะดุ้งนั่น
ทาในพวกเพียงกันมันแข็งกันยังอยู่ได้สุดเลย เออ มันหลอดออกทั้งทางสิวะ สี่ตัวหาตัว
ครับนะครับเป็นหม้องยกนะครับ แล้วแต่เป็นบางจุดบางหม้องนะครับ มันถูกนะครับ มันสิเป็นอ่าวของมันอยู่ดอก หม้องใดแปลนหม้องใดปลามันแล่นนะครับ นี่ครับหม้องนี้ก็บ่แล่นเนาะ นี่ครับปกติ อยู่รอบพี่พู้นครับ เพิ่นอยู่อยู่นี่เขายกถูกก็สิอยู่รอบพี้ล่ะ แถวแถว อั่น นี่ล่ะ แต่นี่น้ำบกลงไปหลายนะครับ หม้องนี้น้ำมันนิ่งนะครับ น้ำมันบ่วนมาก็บ่เลยบ่ค่อยถูกตัวใดนะครับ
บักไอ้คิวหูเนาะบักไอ้คิวเนาะ อืม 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 หูจักความพร้อมบักไอ้คิว
ครับทางพู้นยกบ่ค่อยถูกตัวใดนะครับ
โอ้สิบปีที่ได้ย้ายหาต้องไงวะ
สามตัวครับ
สิพ่อทวดติ
ไปครับผมครับ สิไปเบิ่งทางพู้นนะครับ ทางหม้องยายไพนะครับ เพิ่นอยู่ทางพู้น สิไปเบิ่งกันนะครับว่าเป็นจั่งใดเนาะ ทางยายไพกับสะดุ้งอยู่ข้างต้นกะเลืองนะครับ อีกท่านหนึ่ง จะย้ายกันไปครับผม
โอ้ใส่จังหันหลวงพ่อบ่เอาเด้ ปัดอันเอาปลาห้ากล้วยทอดปลาห้ากล้วยปลา จับใส่บาตรบับโลด
ครับมาเบิ่งฝั่งทางของยายไพนะครับ เพิ่นเฮ็ดร้านยกสะดุ้งไว้เนาะ ก็
คือบ่ล่ะ โอ้ยยกไว้หดเด้ เอาลง มันได้มัน เออเอาลงเลย โอ้ไปบ่ได้ไปนั่นน้ำพุ่นโอ้ยกระซังเนาะ ฟังหันก็ตึกดีอยู่ ออกใหม่ มื้อนั้นก็ไปทางป่า
ครับก็สิสั่นแหน่จักหน่อยนะครับผม ก็ใช้มือถือเอาเนาะครับ บ่ได้มี <coughs> ขากล้องนะครับ
เอาโอ้โอ้โอ้ตายตาย
ทางพู้นก็พ่อตารองนะครับ พาหลานมาเล่นน้ำนะครับ เทิงเพิ่นก็มาเบิ่ง อั่น อั่น มันแก้วพร้อมนะครับ
บ่ได้เด้นางมาใส่แหม ลืมบ่ เดี๋ยวแม่จะเลาะไปทั้งคืน เอาแป้งเลาะไปเอาสะดุ้งให้ โอ้ทางพุ่นก็เฮ็ดร้านคือกันตั่วนั่นน่ะ
แป้งเอาสิงคโปร์มาเยือนแม่ดูสิงคโปร์น้อยนางนางอยู่น่ะ
โอ้นั่งทับเฉย
เอ้า อีแม่นั่งแหม นางก็นั่งตั่ว
เสียงเลยถึงเยอะนะ
อะ
สิงคโปร์น้อยนางนางเงินเอามาให้แม่ดู อันไม่นุ่งสิงคโปร์แม่ นุ่งก็ได้ละ
โอ้นางคือถูกหลายมันคือจั่งถูกน้อยแท้ มันนึงเลยที่ละกำอยู่นะ อืมคือสิได้หมกแล้วเนาะ
การหาอยู่หากินนะครับ พอ พอได้ไปหมกนะครับ บ่ได้หลายดอก ถ้าช่วงมันถูกอีหลีนะครับ จั่งค่อยได้ขายครับ เบิดมื้อก็พอได้ไปหมกครับผม
ว่าสิเมียเนาะ ว่าสิเมียเนาะ มีผู้มันยกแขนเหรอเด้อ ยกแขนแล้วเด้อ ไปได้บ่นี่เลิกบ่นี่ สวมหัวหรอกวะ
ออกไปถูกแล้วนะครับ
เออเอาบักทั่วไม้บักทั่วอยู่หันให้ตาร้องกันได้อล่ะเอ้ยนั่น
แตกสวดๆอยู่ทางนี้
โอ้ยหามันเลย เอาแต่ฉันก็ถึงว่ามันเลิกเลิกเนาะ
ยืนได้จั่งใด
คุณแม่ เป็นยังไงมันเลิก ฮะ ได้โย มันเลิกจะมองห้องน้ำนี่ อ่ามันตื้นแล้วนะเห็นบ่ อ่ามันตื้นแล้วเห็นบ่ ย่าสิไปหมองนี้ได้บ่
คุณแม่แดงมันไปเขาได้ได้ว่างอยู่ พูดอ่ะพูดอ่ะแม่
อืมครับ แต่ละครับผม ถ้ามาคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับผมที่สำคัญคอมเมนต์ไว้นำครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจครับผมในการทำคลิปต่อไปครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ